สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ อยากตำบักหุ่งไปเผ็ดแล้วเวียกแล้ว สาวเฉิ่มไปหาเห็ดมาเด้อค่ะ รอบบ่ายนี่บ่ได้นะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้รับชม ก็เลยมากินข้าวกันนะคะ ล้างเห็ดละพักผ่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปเก็บอีก มันม่วนให้ที่พี่น้องเก็บเห็ดนะคะ ก็ลืมกินข้าวกินน้ำจังว่า เฮ็ดคลิปไปกับอันนั้น ม่วนไป ตื่นเต้นไปนำกับห้องกัน ทั้งพริกสดพริกแห้งค่ะ เครื่องครกไปเลย พอละ อันนี้มันดำ ตำแหลกคักๆ นี่มันดำจะกินนำบ่ได้ เนี่ยมีดตาเนี่ยมันดี เขาขีดโคกบุดเดียวมันจะเข้าวุบเลย ถึงเพิ่นจะเข้าบ่โดนกะ นิดเดียวก็ยังดี เครื่องเขาใส่ลงไปได้ค่ะ ลงไปหมดเลย มะเขือคืน ใส่สามหน่วยแล้วนะ
ใส่ไปเลย
ต้นนี้หยาบดีดิ เหนียวเหนียวเด้อนี่ค่ะ เอาก็บ่ได้ปลูกดอก อันปลูกมันบ่ได้กิน อันบ่ปลูกก็ได้กินค่ะ นี่ มีไหนเที่ยวกับเคาะปุ้งไปโลด ชูรส น้ำปลาร้ากันนะคะ
แซ่บแต่เครื่อง
ซองไปเลย อ้าว โอ้โห หน่วยหนึ่งเพิ่นแบบ
หน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เอาชิมครับ
เอาชิมมันด้วยค่ะ บัดนี้เราก็ใส่ปูลงไป ปูเน่าเฮานะคะ ดองใหม่ทุกมื้ออยู่เด้อพี่น้อง ดองใหม่ทุกมื้ออยู่ แต่ว่าเฮาก็หาได้เท่าที่เฮาหาได้เนาะค่ะ อันนี้ปูเขาเสริมปูเน่าดอกนะคะ เพราะว่ามักเนาะค่ะ มัก พี่น้องหลายท่านเพิ่นถามว่า สาวเฉิมปูเจ้าซื้อมาเฮ็ดจั่งใดมันค่อยจะเน่าคือเจ้าซั่น ก็บ่ต้องใส่ตู้เย็น แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ ถึงกาลเวลาเดี๋ยวเพิ่นก็เน่าเอง <laughs> เอาซีมดูบัม พี่น้อง ใส่ปลาถาดใหญ่โลดเด้อค่ะ เผ็ดๆ แซ่บๆ มันเหม็นเนาะค่ะ พี่เพิ่นส่งน้ำปูมาให้สาวเสริมก็ยังบ่ได้ใส่ลืมเขาอีกแล้วลืมเขา นี่ตู้เย็นครับ กับข้าวปุ้นบัดนี้พี่น้องมันดูเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ตัวฉันห่อหนึ่งเพิ่นบ่น่ะบำ
หน่อยเดียว
เพิ่นได้หลายแท้พุ่นน่ะพี่น้องมาข้าวปุ้นดูค่ะ
มาครับ
มาเดี๋ยวเขาจะกินข้าวฮ้องข้าวจังหน่อยนึงกัน เธอเอาซ่อมมาสามอันตัวนี้นะบำเธอต้องเอาซ่อนมาอีกอันหนึ่งเด้อ มันเป็นซ่อม มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวสวยหองทองจะค้ำกันแล้วก็จะกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นบักหลายๆ ไก่ทอดเด้อพี่น้องเด้อได้ส้มตำกับไก่ทอดค่ะแล้วก็ข้าวปุ้นสาวเสริมนะ ผักกับมีผักบุ้งกระถินแล้วก็ สายบัวค่ะ สายบัว มากินข้าวก่อนค่ะพี่น้อง ข้าวแล้วก็ไปกิน ตำบักหุ่งสิได้บ่เจ็บท้องค่ะ ตำบักหุ่งจ้ะ สายบัวเขากินกับพวก ยำพวกหยังก็ได้เนาะแซ่บมันยำใส่น่ะ ตอนไปกินร้าน หอมขึ้นนิดนึง เดี๋ยว แล้วก็ลองมากินแล้วกระปุกนะ บ่ค่อยจะโฆษณาหรอกไม่ว่าไม่ปลูกค่ะ น้ำแกงลงจากไหนพุ่นล่ะ เพราะว่าปีนี้ โฆษณาไปทั่ว เพิ่นไปไต่มาแหละน้ำค้าเขา อยากยังพี่น้องรู้ว่าสักทีอยากเท้าเลยเนี่ยอยากเห็นทั้งลาบอยากกินทั้งกับตำหุ่ง ตำหุ่งก็ได้แบบค่ะ พอละ เบิ่ง ลูกพี่น้องคุณนะ เส้นข้าวปุ้นเขาน่ะ
หูกรอบดีเนาะ
สาวออกจากน้ำมันสิเลย เพราะว่าสาวเสริมมักกินแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะสิจางแน่ แล้วก็จะก่อยน้ำปลาแบบนี้ มันสิแซ่บ แล้วก็มาม้วนผักกระถินมันค่ะ กับผักขา อ่อนมัน มาเป็นน้ำแกง ส่ำนี้กำลังแซ่บ ที่น้ำขางทั้งนั้นเนาะ หลายนี่เนาะ เขาเลยอันนั้นก็ ไม่ได้เด็ดมานำ มื้อหน้าเป็นพ่อต้นเอาง่ายๆ กัน
อิหยัง
หมากผักกระถินอ่อนนี่ล่ะ เก็บแล้วไปมัด มัดละ 5 บาท ไปวางไว้บ้านพี่ลูกเกด คนก็บ่อึดดอก แต่ว่าคันว่า 5 บาทแล้วคนว่า
ข้านเก็บ
ข้านเก็บแล้วก็กินแล้ว ร้านตำหุ่งไผก็อยากเด้ แล้วคนกินกับป่น สายบัว กรอบ ถ้าเสริมแปลกแต่ว่าบัวขาวเนี่ยพี่น้อง พอยามแล้งมาเพิ่นบ่ขึ้นแหม มันไม่น่าน้ำแห้งเลย พี่น้องว่าแปลกปะ เพิ่นเอามาปลูกไว้สาหั่นล่ะ แต่ว่าฮอดฤดูนี่ยามแล้งมาเป็นหยังเพิ่นคือบ่เห็นโลด แต่คันยามนะฝนมันน่ะ ก็ไม่มาเพิ่นลือก็บ่แม่นเนาะ
ต้องเป็นบ่
ถ้าเสริมจะคิดว่าเรื่องนี้ล่ะถ้าเสริมจะว่ามันเป็นอีหยัง บัดบัวแดงน่ะมีทุกยาม
เป็นมักน้ำหลายเพื่อใช่ไหม
บัดนี้ ลางคน เอาไปปลูกไว้สาก็บ่ขึ้นเนาะเธอเนาะ บัวขาวน่ะ ไก่เฮาทอดเองค่ะแซ่บ คนหนึ่งตำคนหนึ่งแซ่บ ถ้าเรากินมือเขาคือเฮาบ่เป็นเราหยิบบ่เป็น ให้ใส่บ่วงอ่ะ อันนี้บ่ได้มาเว้าให้กันนะพี่น้องเว้าให้ฟัง วันถนัดไผถนัดมัน คือเฮานี่แหละ ใส่บ่วงเป็นอยู่แต่ว่า มันเป็นคือจังบ่คักนะครับบ่คักคือมือ อืม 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 เนี่ย ให้บ้านเพิ่นบ่เชื่อ เพิ่นบ่เชื่อว่า สาวเสริมน่ะไปเลาะคือเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นคิดว่าสาวเสริมกับนายหัวดำมีหม่องเอาเห็ด ให้ไปเปิดคลิปเบิ้ง ค่อยเชื่อผู้เพิ่นรู้ว่า จุดนี้มันอยู่ไสหยังไสเนาะ ว่าสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจากมืออยู่รอบสองน่ะสองมือละ ไอ้บ่แม่นดิน่ะ เขาได้อยู่เนาะ เมื่อวานนี้เขาได้อยู่ รอบสอง เพิ่นฟ้าวมั้ง ขูดขาเห็ดซอย ไปเลาะขายให้พี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปขายเห็ดเลยเพราะว่า ไม่ไกลแล้วมีอันลูกค้าเราหลายแล้วเห็ดเราบ่มีขายเพิ่นเราขายให้สาวเสริมหมดพี่น้อง โลละ500โลละ400ดอกบานแน่400ดอกตูมมื้อนี้เฮาเอาไปใส่กันอันหยังก็บัง ใส่ถุงไว้เนาะ กลายเป็นอัน
บานเบิด
บานหมด
แบบกับน้ำไม่ดีอ่ะ
ตำหุ่งแซ่บ เครื่องหลาย เป็นคนที่ว่าบ่มักใส่บ่มักกินตำหุ่งส้มแต่ว่าใส่บักนาวเทื่อละหน่วย
มันบ่ได้บีบ
มันเป็นหยังบุมันเรื่อง เพราะว่าคันเห็นบักนาวอยู่ในนี่หลายๆน่ะมันเป็นตาแซ่บโลดตำหุ่งน่ะ
เครื่องเลย
เออ คือว่าถ้าเสริมกินบ้านพี่ลูกเกดเนี่ย สิบ่เห็นบักนาวเพราะว่าเราบ่ใส่เปลือกบักนาวให้ลูกค้า เพราะย้านบัดเทื่อลูกค้าแบบเอิ้นว่าหยังก็นานกินแล้วมันขมอะนะเนาะ ซื้อกลับเมื่อบ้านล่ะ
อืม แซ่บแฮง
กินบ่เป็นเลย พ่อมันมักซ้ำบ่หยาบดิ บ่เกี่ยงกันเด้แซ่บๆส้มโอดีกว่า
อ๋อ แซ่บแฮง
แซ่บมาก อ๋อ นะ เยี่ยมหมดตอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้ค่ะ ฝนก็ตกอยู่บ่เซาค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเสริมฮักพี่น้องนะคะ